กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูของเมืองพะเยาเนาะ จาวเหนือบ้านเฮาแต๊ๆเลย ตำมะเขือครับผม แกงหน่อไม้เผาครับผม สูตรพะเยาเลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ ตำมะม่วงใส่ปลาแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ผมไปเดินตลาดแล้วนึกถึง อุ้ยเมนูเนาะ ใครอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ปลาแห้งเนาะ คนขายว่าปลาแห้ง ใส่ปลาแห้งลำๆเน้อเจ้า ตำม่วง น้ำลายไหล หาข้าวหาปลามานั่ง มานั่งกินด้วยกันเด้อ แกงหน่อไม้เผาเนี่ยผมอยากกินมานานแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อืม เปรี้ยวมะม่วง หอมปลาแห้ง หอมพริก ป๊อลำขนาด ปลาแห้งหอมมากเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม หอมหน่อไม้เผา หอมปลาห้าเหนือ มากขนาด มา มาจิ้มตำมะเขือเมืองพะเยาสักกำนะครับ อืม ตำมะเขือเนี่ยจะเหมือนกันทุกจังหวัด น่านแพร่พะเยา เชียงใหม่เชียงราย อืม อืม ใบถั่วแปบ ลูกควายพ่อแม่พี่น้อง เจ้าของเอามาปล่อยร้องหาแม่ น่าจะพลัดกัน อืมเหมาะขนาด อืม อืม ฝูงไปเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หอมปลาแห้งมาก ตอนเช้ายังหนาวนะพ่อแม่พี่น้องโหนี่ขนาดเข้าเดือนสองแล้วนะกลางคืนสองสามทุ่มเย็นเจี๊ยบน่าจะประมาณสิบหกสิบเจ็ดองศากลางคืนป๊าดแกงหน่อไม้เผาลำใต้ลำว่านะมันหอมเอาหน่อไม้ไปเผาอืมอืมกราบขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องเติมข้าวเหนียวอืม อืม อืม ใส่หัวปลาด้วยพ่อแม่พี่น้อง หัวปลาร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัวเบ้อเร่อเลย ดูก้าง น่าจะเป็นปลาใหญ่ บรรยากาศดีมากพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ตอนที่ไปเดินตลาด ไปย่างกาพ่อแม่พี่น้อง ผ่าน ผ่านกวานพะเยาด้วย กวานพะเยา ก็คือ ทะเลสาบนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ใหญ่มาก เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่ไพศาลมาก อืม ยังหาแม่ไม่เจออีกเหรอ ออฟพาน้องควายไปหาแม่ หาแม่ไม่เจอ นู่นเขาอยู่ตรงนี้ ไปร้องทำไมตรงนู้น อืม มีเสน่ห์มากพ่อแม่พี่น้อง หอมปลาแห้ง ความเปรี้ยวนี่ก็ ความเปรี้ยวของตำมะม่วงนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าใครไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ก็ ไปคั้นน้ำเนาะ เอาความเปรี้ยวออก เยอะๆ จะได้ไม่ไม่เปรี้ยว แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็คั้นออกนิดหน่อย อุ้ย สุดยอด โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง กับข้าวเจ้าเหนือ ลำแต๊ลำว่าเนาะ คือไปอยู่กรุงเทพ มันก็ไม่มีแบบเนี้ย แกงหน่อไม้เผา เผาสดๆ หอมๆ หน่อไม้เผา เอามาแกงแบบเจ้าเหนือเนาะ อันนี้ไม่ได้แกงแบบใส่ใบย่านางนะ แกงใส่ เอ่อ ปลาร้าใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าใส่ใบย่านางก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง ตำมะเขือ ตำมะเขือนี่ผมไปมาหลายจังหวัด รสชาติจะเหมือนกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าแกงหน่อไม้หรือว่าแกงหน่อไม้เนี่ย เสน่ห์ของแต่ละจังหวัดจะอร่อยไม่เหมือนกันเนาะ จะอร่อยแตกต่างไป แต่ตำมะเขือเนี่ย ทุกจังหวัดเหมือนกันเนาะ รสชาติอร่อยเหมือนกันเป๊ะเลยเนาะ แล้วก็ลาบพ่อแม่พี่น้อง ลาบเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่เสน่ห์ของแต่ละจังหวัดจะ จะ จะมีเสน่ห์ของเขาอะ แต่ละจังหวัดอะเนาะ แต่รสชาติจะ คือถ้าคนเหนือเหมือนกันเนี่ย กินบ่อยแล้วจะรู้เนาะ จะรู้ว่า ว่า ว่า รสชาติมันเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันจะมีเสน่ห์นิดๆของแต่ ของแต่ละจังหวัดเนาะ มะคงมะแขว่นใส่เหมือนกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กับข้าวเหนือ ลำแต๊ลำว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องถ้าใครได้เดินทางมาเที่ยวเหนือ ก็ขอพูดหน่อยแล้วกันเนาะ คนที่อยากจะมาเที่ยวเหนือนะ พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยเลย กุมภาเดือนสอง อากาศหนาวมาก ผมบอกไว้เลย ถ้าไม่เปิดเครื่องน้ำอุ่นนี่อาบน้ำไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องผมบอกไว้เลย เนาะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะมีเฉพาะแค่อาบน้ำใช่ไหม อ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า แปรงฟงแปรงฟันอย่างเงี้ย มันก็ใช้น้ำปกติใช่ไหม แปรงฟันมือแข็งเลยนะ พ่อแม่พี่น้อง กลางคืนทุ่มสองทุ่มนี่ อากาศเย็นเฉียบ เปิดแอร์ข้างใน ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา ยัง ยังสู้อากาศข้างนอกไม่ได้นะ อากาศข้างนอกหนาวกว่าเนาะ หนาวกว่าเยอะเลย แสดงว่าประมาณ สิบ กว่าองศา พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดือนสองของภาคเหนือยังหนาวอยู่เนอะ เสน่ห์ของเจ้าเหนือก็คืออากาศหนาวเนาะ วิวทิวทัศน์ภูเขา ถ้าใครอยากจะมา เอ่อ รีแลกซ์ พักผ่อนผ่อนคลาย เอ่อ เอ่อ มาเที่ยวมาอะไรเนาะ เดือนสองยังหนาว พ่อแม่พี่น้องผมคอนเฟิร์มเลยณปัจจุบันนี้ณวันนี้เลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาเที่ยวเหนือกันเยอะๆเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไม่ว่าทางภาคอีสานทางใต้ทางภาคกลางอะไรเนาะ เหนือสวยงามพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับด้วยนะครับผม เจ้าเหนือน่ารักทุกคนเด้อ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Tomza ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ Tomza ด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม